การเห็นแก่ตัวเพื่อเอาตัวรอดในสถานการณ์ที่ยากลำบากอาจหมายถึงการทำสิ่งที่ดีที่สุด เพื่อปกป้องตัวเองและความเป็นอยู่ของตัวเอง โดยไม่สนใจหรือไม่ให้ความสำคัญกับความรู้สึกหรือผลกระทบที่อาจเกิดขึ้นกับผู้อื่น นี่คือ3วิธีที่อาจช่วยให้คุณเอาตัวรอดในสถานการณ์เหล่านี้ 1. รู้จักวางขอบเขตและยึดมั่นในสิ่งที่สำคัญ ในบางสถานการณ์การรู้จักยึดมั่นในขอบเขตของตัวเอง และไม่ยอมให้ใครมาฉุดรั้งหรือกดดันคุณให้ทำสิ่งที่คุณไม่ต้องการถือเป็นวิธีหนึ่ง ในการเอาตัวรอด การปฏิเสธสิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์แก่ตัวเอง และไม่ยอมให้คนอื่นข้ามขอบเขตที่คุณตั้งไว้เป็นการเห็นแก่ตัวในทางหนึ่ง ที่ช่วยรักษาความเป็นตัวของตัวเอง การรู้จักวางขอบเขตและยึดมั่นในสิ่งที่สำคัญ คือการกำหนดขอบเขตที่ชัดเจนในชีวิต เพื่อปกป้องสิ่งที่คุณให้ความสำคัญ และไม่ให้สิ่งรบกวนมาขัดขวางเป้าหมาย หรือความสุขของคุณการตั้งขอบเขตที่ดีจะช่วยให้คุณไม่ต้องเสียเวลาและ การรู้จักวางขอบเขตและยึดมั่นในสิ่งที่สำคัญ คือการกำหนดขอบเขตที่ชัดเจนในชีวิต เพื่อปกป้องสิ่งที่คุณให้ความสำคัญ และไม่ให้สิ่งรบกวนมาขัดขวางเป้าหมาย หรือความสุขของคุณ การตั้งขอบเขตที่ดีจะช่วยให้คุณไม่ต้องเสียเวลาและพลังงานไปกับสิ่งที่ไม่สำคัญ หรือไม่จำเป็นในชีวิต นี่คือขั้นตอนบางอย่างในการทำให้การวางขอบเขต และยึดมั่นในสิ่งที่สำคัญเป็นจริง 1. รู้จักตัวเอง การเริ่มต้นด้วยการรู้จักตัวเอง และสิ่งที่คุณให้ความสำคัญเป็นขั้นตอนแรกที่สำคัญ คุณต้องรู้ว่าอะไรที่สำคัญที่สุด ในชีวิตของคุณเช่นครอบครัว การงาน ความสุขส่วนบุคคล หรือการพัฒนาตนเองเมื่อคุณรู้สิ่งเหล่านี้แล้ว คุณจะสามารถตั้งขอบเขตที่เหมาะสมกับชีวิตและไม่ปล่อยให้สิ่งอื่นมารบกวน 2. ตั้งขอบเขตที่ชัดเจน การวางขอบเขตไม่ได้หมายถึงการปฏิเสธทุกสิ่งแต่เป็นการรู้จักว่าอะไรที่ไม่ควรเข้าไปเกี่ยวข้องกับชีวิตของคุณตัวอย่างเช่น หากคุณมีเวลาสำหรับครอบครัวและงานที่สำคัญคุณอาจจะต้องปฏิเสธข้อเสนอหรือคำขอจากคนอื่น ที่อาจทำให้คุณเสียเวลาหรือพลังงานโดยไม่จำเป็น 3. การสื่อสารขอบเขตอย่างชัดเจน เมื่อคุณตั้งขอบเขตแล้ว การสื่อสารสิ่งเหล่านี้กับคนรอบข้างเป็นสิ่งสำคัญบอกให้พวกเขารู้ว่าคุณมีข้อจำกัด หรือสิ่งที่คุณให้ความสำคัญมากกว่าหรือไม่สามารถทำได้เพื่อให้พวกเขาเข้าใจและเคารพขอบเขตของคุณ 4. ไม่ยอมให้ความกดดันจากภายนอกทำลายขอบเขต การรักษาความมั่นคงในขอบเขต ที่ตั้งไว้เป็นสิ่งสำคัญแม้ว่าจะมีการกดดันจากเพื่อนร่วมงานครอบครัวหรือสังคมให้คุณทำสิ่งที่คุณไม่ต้องการแต่หากมันขัดแย้งกับสิ่งที่สำคัญสำหรับคุณก็ต้องยืนหยัด และไม่ยอมทำตามความคาดหวังของผู้อื่น 5. ให้ความสำคัญกับการรักษาความสมดุล การวางขอบเขตและยึดมั่นในสิ่งที่สำคัญไม่ได้หมายความว่าคุณต้องตัดขาด จากทุกอย่างการรับพลังงานไปกับสิ่งที่ไม่สำคัญหรือไม่จำเป็นในชีวิตนี่คือขั้นตอนบางอย่างในการทำให้การวางขอบเขตและยึดมั่นในสิ่งที่สำคัญเป็นจริง รู้จักตัวเอง การเริ่มต้นด้วยการรู้จักตัวเองและสิ่งที่คุณให้ความสำคัญเป็นขั้นตอนแรกที่สำคัญ คุณต้องรู้ว่าอะไรที่สำคัญที่สุดในชีวิตของคุณเช่นครอบครัว การงาน ความสุขส่วนบุคคล หรือการพัฒนาตนเองเมื่อคุณรู้สิ่งเหล่านี้แล้ว คุณจะสามารถตั้งขอบเขตที่เหมาะสมกับชีวิตและไม่ปล่อยให้สิ่งอื่นมารบกวน ตั้งขอบเขตที่ชัดเจน การวางขอบเขตไม่ได้หมายถึงการปฏิเสธทุกสิ่งแต่เป็นการรู้จักว่าอะไร ที่ไม่ควรเข้าไปเกี่ยวข้องกับชีวิตของคุณตัวอย่างเช่น หากคุณมีเวลาสำหรับครอบครัวและงานที่สำคัญ คุณอาจจะต้องปฏิเสธข้อเสนอหรือคำขอจากคนอื่น ที่อาจทำให้คุณเสียเวลาหรือพลังงานโดยไม่ 2. มุ่งมั่นในเป้าหมายส่วนตัว การที่คุณมุ่งมั่นในเป้าหมายของตัวเอง และไม่ให้สิ่งอื่นๆมาขัดขวาง เช่นอาจจะต้องละทิ้งความรู้สึกหรือความสัมพันธ์ ที่อาจทำให้คุณเสียเวลาและพลังงาน โดยไม่เกิดประโยชน์สิ่งนี้อาจดูเหมือนเห็นแก่ตัว แต่การมุ่งไปข้างหน้าเพื่อสร้างความสำเร็จในชีวิตของตัวเองเป็นวิธีหนึ่งในการเอาตัวรอดจากสถานการณ์ที่ท้าทาย การมุ่งมั่นในเป้าหมายส่วนตัวคือการตั้งเป้าหมายที่ชัดเจน ในชีวิตและทำทุกวิถีทาง เพื่อให้บรรลุเป้าหมายเหล่านั้นแม้ว่าจะมีอุปสรรคหรือสิ่งรบกวนมาขัดขวางการเดินทางของคุณ การมุ่งมั่นในเป้าหมายช่วยให้คุณสามารถรักษาความมุ่งมั่น และเดินหน้าต่อไปได้แม้ในยามที่ท้อแท้นี่คือวิธีในการมุ่งมั่นในเป้าหมายส่วนตัว ตั้งเป้าหมายที่ชัดเจนและวัดผลได้ การตั้งเป้าหมายที่ชัดเจน และสามารถวัดผลได้เป็นสิ่งสำคัญ เพราะมันช่วยให้คุณรู้ว่าคุณต้องทำอะไรและเมื่อไหร่ที่จะรู้ว่าคุณประสบความสำเร็จ แบ่งเป้าหมายใหญ่เป็นขั้นตอนเล็กๆ การมุ่งมั่นในเป้าหมายใหญ่ โดยไม่แบ่งเป็นขั้นตอนย่อยๆ อาจทำให้รู้สึกท้อถอยได้ง่าย ดังนั้นการแบ่งเป้าหมายใหญ่เป็นงานย่อยๆ ที่ทำได้ง่าย จะช่วยให้คุณไม่รู้สึกว่ามันยากเกินไป เช่นหากเป้าหมายของคุณคือการลดน้ำหนักคุณ อาจจะตั้งเป้าหมายย่อยอย่างการเดิน 30 นาทีทุกวัน ติดตามความคืบหน้าและปรับแผนตามสถานการณ์ การติดตามความคืบหน้าเป็นวิธีหนึ่งในการมุ่งมั่นต่อไปคุณสามารถบันทึกการทำงาน หรือสิ่งที่ทำสำเร็จเพื่อให้เห็นภาพความก้าวหน้าของตัวเองการปรับแผนเมื่อเกิดอุปสรรคหรือสถานการณ์ ที่ไม่คาดคิดจะช่วยให้คุณไม่หลุดจากเส้นทางและยังคงมุ่งมั่นได้ สร้างแรงจูงใจภายใน แรงจูงใจที่มาจากภายในตัวเองจะช่วยให้คุณไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรคหรือความยากลำบากคุณอาจจะถามตัวเองว่า ทำไมเป้าหมายนี้สำคัญสำหรับฉัน การมีแรงจูงใจที่ชัดเจนและลึกซึ้งจะช่วยให้คุณยังคงเดินหน้าแม้ในเวลาที่มันยาก จัดการกับอุปสรรคและความท้าทาย อุปสรรคเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ในการมุ่งมั่นในเป้าหมายคุณต้องเตรียมตัวรับมือกับอุปสรรคต่างๆ เช่นความเหนื่อยล้าการขาดแรงจูงใจ หรือความล้มเหลวการมองว่าอุปสรรคเป็นบทเรียนและโอกาสในการพัฒนาตัวเองจะช่วยให้คุณไม่ท้อแท้ ให้รางวัลตัวเองเมื่อสำเร็จ การให้รางวัลกับตัวเองเมื่อบรรลุเป้าหมาย เป็นการเพิ่มแรงจูงใจ และทำให้คุณรู้สึกดีเมื่อถึงเป้าหมาย การให้รางวัลสามารถเป็นการพักผ่อน หรือทำสิ่งที่คุณชื่นชอบ หลังจากที่ทำสำเร็จตามเป้าหมายย่อยๆ ไม่เปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น การมุ่งมั่นในเป้าหมายของคุณต้องไม่ถูกทำให้ผิดเพี้ยนไปจากเป้าหมายของคนอื่น เพราะทุกคนมีเส้นทางและการเดินทางที่แตกต่างกัน การเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น อาจทำให้คุณรู้สึกท้อหรือไม่พอใจในสิ่งที่คุณทำ การมุ่งมั่นในเป้าหมายส่วนตัวไม่ใช่แค่การทำงานหนักเท่านั้น แต่ยังเกี่ยวข้องกับการสร้างจิตใจที่แข็งแกร่ง และความมุ่งมั่นในการพัฒนาตัวเองความสำเร็จมักจะเกิดขึ้นจากความพยายามที่ต่อเนื่อง และไม่ยอมแพ้ 3. เลือกที่จะไม่ให้ความสำคัญกับความคิดเห็นของผู้อื่น ในบางครั้งการที่เรามัวแต่สนใจความคิดเห็นของคนอื่น อาจทำให้เราเสียเวลาและพลังงานไปกับสิ่งที่ไม่จำเป็น การตัดสินใจที่จะทำตามสิ่งที่คุณเชื่อว่าดีที่สุดสำหรับตัวเอง และไม่ให้คำพูดหรือทัศนคติจากผู้อื่นมาบั่นทอนความมั่นใจ ก็เป็นวิธีที่สามารถช่วยให้คุณเอาตัวรอดในโลกที่มีแรงกดดันมากมายได้ การเลือกที่จะไม่ให้ความสำคัญกับความคิดเห็นของผู้อื่น เป็นการรักษาความมั่นใจในตัวเอง และยืนหยัดในสิ่งที่คุณเชื่อว่าเป็นสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับตัวเอง โดยไม่ให้คำพูดหรือการตัดสินจากคนอื่นมาบั่นทอนความสุข หรือทิศทางในชีวิตของคุณนี่คือวิธีที่คุณสามารถทำได้ รู้จักตัวเองและยอมรับในตัวเอง ความมั่นใจในตัวเองเริ่มต้นจากการรู้จักตัวเองและยอมรับในข้อดีและข้อเสียของตัวเอง เมื่อคุณเข้าใจและยอมรับในตัวตนของคุณแล้ว คุณจะไม่แคร์ความคิดเห็นของผู้อื่นมากนัก เพราะคุณรู้ว่าคุณมีคุณค่าและเป็นคนที่สมบูรณ์ในตัวเอง ตั้งขอบเขตที่ชัดเจน การที่คุณตั้งขอบเขตกับความคิดเห็นของผู้อื่นหมายถึงการไม่ยอมให้คนอื่นเข้ามาก้าวก่าย หรือเปลี่ยนแปลงสิ่งที่คุณเชื่อหรือทำสิ่งนี้จะช่วยให้คุณรู้ว่าเมื่อไหร่ที่ความคิดเห็นของคนอื่น ควรมีผลต่อคุณและเมื่อไหร่ที่มันควรถูกมองข้ามไป พัฒนาทักษะการเลือกฟัง บางครั้งความคิดเห็นของผู้อื่น อาจมีประโยชน์ในบางกรณีแต่การเลือกที่จะฟังหรือไม่ฟังเป็นทักษะที่สำคัญ คุณสามารถเลือกที่จะฟังคำแนะนำที่มีเหตุผลและไม่เสียหายจากผู้อื่น แต่ไม่จำเป็นต้องให้ทุกคำพูดเข้ามามีผลต่อความคิดหรือการกระทำของคุณ เข้าใจว่าความคิดเห็นของคนอื่นสะท้อนตัวเขา เมื่อคนอื่นวิจารณ์ หรือให้ความคิดเห็นเกี่ยวกับคุณหรือสิ่งที่คุณทำมันมักจะสะท้อนถึงตัวเขาเองมากกว่าที่จะสะท้อนถึงคุณตัวอย่างเช่น คนที่ไม่มั่นใจในตัวเองอาจจะพยายามลดความมั่นใจของคนอื่น การตระหนักถึงเรื่องนี้จะช่วยให้คุณไม่รู้สึกถูกทำลายจากความคิดเห็นของพวกเขา สร้างเป้าหมายและวิสัยทัศน์ของตัวเอง การมีเป้าหมายที่ชัดเจนในชีวิต และวิสัยทัศน์ที่คุณเชื่อในตัวเองจะทำให้คุณมุ่งมั่นที่จะทำสิ่งที่สำคัญสำหรับตัวคุณโดยไม่ต้องให้ความคิดเห็นของคนอื่นมาทำให้คุณหลุดจากเส้นทาง อย่าให้ความกลัวหรือความวิตกกังวลครอบงำ ความกลัวที่จะถูกตัดสิน หรือวิจารณ์จากคนอื่น สามารถทำให้คุณตัดสินใจไม่ทำสิ่งที่ต้องการหรือยึดมั่นในสิ่งที่ถูกต้อง การไม่ให้ความสำคัญกับความคิดเห็นของผู้อื่น จะช่วยให้คุณปลดปล่อยตัวเองจากความวิตกกังวล และมุ่งมั่นไปที่สิ่งที่คุณต้องการทำจริงๆ หาคนที่สนับสนุนและเข้าใจคุณ ในขณะที่คุณไม่ควรให้ความสำคัญกับความคิดเห็นของทุกคน แต่การมีคนที่เข้าใจ และสนับสนุนคุณในเส้นทางที่คุณเลือกก็มีความสำคัญ คำแนะนำจากคนที่รักและเข้าใจคุณจะทำให้คุณรู้สึกมั่นใจ และไม่ต้องพึ่งพาความคิดเห็น จากคนอื่น ที่ไม่เข้าใจคุณจริงๆ การไม่ให้ความสำคัญกับความคิดเห็นของผู้อื่น ไม่ใช่การปฏิเสธ หรือไม่ใส่ใจในสิ่งที่คนอื่นพูด แต่เป็นการเรียนรู้ที่จะรักษาความมั่นใจในตัวเอง และไม่ให้คำพูดจากคนรอบข้างมามีผลต่อทิศทางในชีวิตของคุณ